แม่นมาก ดวงชะตาราศีกัน หมอช้างทำนาย ดวงช่วงสงกรานต์เป็นต้นไป มีเกณฑ์ดวงชะตาที่รวยที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงินทองล้นกระเป๋า และยังมีการเปลี่ยนแปลงในสามเรื่องใหญ่ สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดคำทำนายโบราณโหราศาสตร์ หมอช้างได้ทำนายดวงชะตาชีวิตราศีกัน ท่านนั้นมีเกณฑ์ดวงชะตาที่รวยที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงินทองล้นกระเป๋า และยังมีการเปลี่ยนแปลงในสามเรื่องใหญ่ๆ ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคนที่เกิดในราศีกัน ดวงชะตาชีวิตของท่านจะรวยเป็นมหาเศรษฐี เนื่องจากหลังเทศกาลสงกรานต์นี้ชีวิตของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เงินทองจะหลั่งไหลเทมาแบบไม่ขาดสาย ดวงชะตาชีวิตจะได้ของดี อยู่เฉยๆเงินทองก็หลั่งไหลเทมาสู่กระเป๋าของท่านแบบรัวๆ ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีกัน เปิดกระเป๋ารอรับทรัพย์ได้เลย งานดีๆที่ท่านได้ทำอยู่ ก็จะมีการเลื่อนตำแหน่ง จนคนรอบข้างของท่านนั้นอิจฉา สำหรับคนที่เกิดในราศีกัน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ช่วงหลังสงกรานต์เป็นต้นไป คาดว่าชีวิตของท่านจะรวยมากๆ เพราะกำลังมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต หลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่านแบบไม่ขาดสาย ถึงเวลาที่ตัวของท่านนั้น จะเป็นลูกรักของเทวดา ใครที่เคยคิดร้าย หรือมาทำร้ายชีวิตของท่าน ศัตรูหมู่มารเหล่านั้นก็จะแพ้ภัยตัวเองไปในที่สุด ความดีที่ท่านนั้นได้สะสมไว้ตั้งแต่อดีตชาติ รวมถึงชาตินี้ ความดีที่ท่านได้ทำจะส่งผลให้ท่านนั้นหายเจ็บหายจน จะมีแต่คำว่ารวย รวยมากๆเข้ามาสู่ชีวิตของท่าน ดวงมหาเฮง ดวงมหารวย ดวงมหาเศรษฐี รวมถึงดวงมหาโภคทรัพย์ของท่านถูกเปิดเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าดวงดาวประจำราศีของท่าน ได้มาโคจรประจำราศีวันเกิดที่ท่านเกิด จึงส่งผลให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านนั้นได้ทำประสบความสำเร็จในทุกสิ่งอย่าง ที่ผ่านมานั้น ท่านเหนื่อยมาเยอะมากพอแล้ว ทั้งเกี่ยวกับเรื่องการงาน เรื่องการเงินก็คอยติดติดขัดขัด ถึงเวลาชีวิตของคนที่เกิดในราศีกัน จะสุขสมหวังความสำเร็จในทุกด้าน อดใจรออีกนิดเดียว บุญเก่าที่ท่านนั้นได้ทำมากำลังส่งผล ให้ท่านนั้นมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ และยังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของท่านเลยก็ว่าได้ และยังมีข่าวดีสามเรื่องใหญ่ๆที่จะมาเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของท่าน ดังนี้ เรื่องแรกเกี่ยวกับเรื่องการงาน กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับหุ้นส่วนบริษัท ไม่ว่าการลงทุนใดๆสิ่งที่ท่านได้ลงทุนลงแรงไปก็จะไม่เปล่าประโยชน์อีกต่อไป ทุกสิ่งทุกอย่างจะถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตของท่าน ความสำเร็จในด้านต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จ ทำให้กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่นั้นมีกำไรเพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่าตัว การค้าการขายหรือการขายของออนไลน์ก็จะมีผู้คนมากหน้าหลายตาให้ความสนใจ ผู้ใหญ่หลายคนหลายท่านก็จะคอยสนับสนุนกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุด ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีกัน อดใจรออีกนิดเดียวการงานของท่านกำลังจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในรอบหลายปี ส่งผลให้ชีวิตของท่านนั้นทำอะไรก็จะราบรื่นไปหมด สิ่งที่เคยติดติดขัดขัด ทุกอย่างก็จะคลี่คลายและเบาบางลง ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้เตรียมตัวบอกลาความซวยของท่านได้เลย เพราะหลังจากนี้เมื่อสงกรานต์ผ่านไป ดวงชะตาชีวิตทางด้านการงานของท่านก็จะมีแต่คำว่าเฮงคำว่าปังเข้ามาสู่ชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นใจให้กับท่าน ถือว่าดวงชะตาชีวิตทางด้านการงานของท่าน จะผิดแปลกไปจากเดิมอย่างแน่นอน ท่านนั้นจะพบเจอกับความสำเร็จตรงหน้า และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของท่าน มันจะไม่เป็นความฝันอีกต่อไป เรื่องต่อมา นับจากช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานั้นท่านจะมีดวงโชคลาภที่โดดเด่น ในช่วงเดือนเมษายน มีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต หรือได้โชคลาภบางอย่างเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์ รวมถึงเงินทองที่จะหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่าน หรือรายได้ต่างๆที่ท่านนั้นได้ทำธุรกิจ ท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้รับเข้ามาในช่วงนี้เป็นพิเศษ และช่วงหลังสงกรานต์เป็นต้นไป ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะกับการติดต่อธุรกรรมทางด้านการเงิน ดวงดาวประจำราศีของท่านจะช่วยส่งเสริมเรื่องของเครดิตต่างๆดวงมหาเฮง ดวงมหารวย ดวงมหาเศรษฐี รวมทั้งดวงมหาโภคทรัพย์ของท่านจะถูกเปิด จึงส่งผลให้ทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวในช่วงนี้ ทำให้ท่านนั้นจะได้หยิบจับเงินล้านชั่วข้ามคืน หรืออาจจะถูกหวยรวยเบอร์ในงวดนี้ด้วยซ้ำไป ถือว่าดวงโชคลาภของท่านนั้นโดดเด่นที่สุดในรอบหลายปี สำหรับคนที่เกิดในราศีนี้ ท่านจะได้หยิบจับเงินร้อยล้านเงินพันล้าน หรืออาจจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจร้อยล้านพันล้านด้วยซ้ำไป เพราะว่าการงานของท่านก็ถือว่าโดดเด่นไม่แพ้กัน ท่านจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจที่ใหญ่โต จนคนรอบข้างของท่านนั้นก็คอยอิจฉาไปด้วย ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้ เตรียมตัวรอรับทรัพย์ก้อนโตได้เลย สำหรับเรื่องสุดท้าย เรื่องเกี่ยวกับความรัก ถือว่าดวงความรักของท่านเป็นช่วงที่ดีที่สุด ดวงดาวประจำราศีจะได้ส่งคนโสดให้มีโอกาสได้เจอกับคนดีๆ หรืออาจจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่ แบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันได้ตั้งตัว ถือว่าดวงความรักของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ คนไหนที่ยังไม่มีคู่ ช่วงหลังสงกรานต์เป็นต้นไป ท่านจะได้เจอกับคู่รักที่ท่านนั้นรอมานาน หรือใครที่มีแฟนมีคู่อยู่แล้ว ดวงชะตาช่วงนี้ยังถือว่าขัดแย้งกันพอสมควร ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้ ให้ระมัดระวังความสัมพันธ์ พยายามพูดคุยให้เข้าใจซึ่งกันและกัน ให้หมั่นดูแลเอาใจใส่กัน อย่าให้อารมณ์เข้ามาครอบงำชีวิตของท่าน จนทำให้ชีวิตของท่านนั้นต้องแตกแยกกันโดยเด็ดขาด ถ้าหากท่านรักษาชีวิตคู่ของท่านได้ คู่ของท่านจะนำพาทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะดวงทางด้านการเงิน ดวงทางด้านการงานของท่าน ดวงทางด้านความรักได้สมพงษ์กันเป็นที่เรียบร้อย มันจะส่งผลให้สิ่งที่ท่านได้ทำอยู่ ประสบความสำเร็จ เงินทองจะหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่านแบบไม่ขาดสาย มีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ สำหรับเกณฑ์ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีกันย์ โดยรวมแล้ว ดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วงหลังสงกรานต์เป็นต้นไป ท่านนั้นเป็นคนที่มีดวงชะตาที่ดีใช้ได้เลยทีเดียว รวมถึงดวงมหาเฮง ดวงมหารวย ดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาโภคทรัพย์ของท่านถูกเปิด ทำให้สิ่งต่างๆที่ท่านได้ทำอยู่ จะประสบความสำเร็จได้ง่าย หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด การงานที่ท่านได้ทำอยู่ จะประสบความสำเร็จ มีผู้คนมากหน้าหลายตาให้ความสนใจในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ ยังมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างมาก จึงส่งผลให้กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ ประสบความสำเร็จและราบรื่น ไม่มีอะไรมาขัดขวางได้โดยเด็ดขาด ดวงโชคลาภวาสนาเงินทอง จะหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่านแบบไม่ขาดสาย ท่านนั้นจะเป็นเจ้าของกิจการร้อยล้านพันล้านแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันได้ตั้งตัว ขอให้ทุกท่านเตรียมตัวบอกลาความยากจนของท่านได้เลย ในไม่ช้านี้ ดวงชะตาชีวิตของท่านจะส่งผลให้ชีวิตคนที่เกิดในราศีนี้ ประสบความสำเร็จในทางด้านต่างๆ ถือว่าดวงชะตาชีวิตในช่วงเมษายนจนไปถึงช่วงหลังสงกรานต์เป็นต้นไป ถือว่าดวงแรงเอามากๆ เอาช้างสิบเชือกมาฉุดไว้ก็ไม่สามารถฉุดไว้อยู่ ที่ผ่านมาชีวิตของท่านลำบากเหลือเกิน ท่านเตรียมตัวบอกลาความยากจนได้เลย และเตรียมตัวรับดวงชะตาชีวิตที่จะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ การเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆจะถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตของท่านแบบไม่ขาดสาย สำหรับคนที่เกิดในราศีกันที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนาย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน เพราะว่าฟ้าได้กำหนดเอาไว้แล้ว ให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้ ได้เข้ามาประสบพบเจอคำทำนาย ท่านจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันได้ตั้งตัว ถ้าหากทุกท่านที่เกิดในราศีกัน น้อมรับคำทำนาย เพื่อที่จะให้ทุกท่านนั้นเปิดทรัพย์รับโชค อธิษฐานในสิ่งที่ท่านนั้นอยากได้ ในสิ่งที่ทุกท่านนั้นปรารถนา ทุกสิ่งทุกอย่างจะส่งผลถึงตัวท่านโดยเร็ววัน และขอให้ทุกท่านกล่าวคำว่าสาธุสามครั้ง ต่อด้วยคำอธิษฐานลงในใต้คอมเมนต์ พิมพ์ในสิ่งที่ท่านนั้นอยากได้ ในสิ่งที่ท่านนั้นอยากประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่างจะส่งผลถึงตัวท่านโดยเร็ว และขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยอวยพรให้คนที่เกิดในราศีกัน ไม่ว่าจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาชีวิตของคนที่เกิดในราศีนี้ รวมถึงเทวดาที่คอยปกปักรักษาคุ้มครอง ดลบันดาลให้สิ่งที่ท่านได้ทำอยู่ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจต่างๆ ขอให้เงินทองหลั่งไหลเทมา สู่ตัวของท่านแบบไม่ขาดสายในเร็ววันนี้ด้วยเทอญ สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่องชยันโตด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ